สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำเผือกฉาบเนยรสชาติอร่อยอร่อยหอมๆกรอบๆกันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะนี่ค่ะวันนี้วิก็มีเผือกนะคะสองหัวสองหัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กรัมค่ะก็คือหนึ่งโลสามขีดนะคะอันนี้วิล้างมาสะอาดแล้วก็จะนำมาปอกเลยค่ะ หั่นหัวหั่นท้ายแล้วก็ปอกเลย ปอกเสร็จทั้งสองแล้ววิก็นำไปล้างน้ำค่ะให้สะอาดอีกทีนึงแล้วเราก็จะนำมาผ่าครึ่ง แบบนี้นะคะถ้าเผือกใครหัวใหญ่จะผ่าอีกทีนึงก็ได้นะ หัวนี้ก็เหมือนกันค่ะผ่าครึ่ง แล้วเราก็นำมาหั่นบางๆหรือว่าใครจะใช้เป็นมีดสองคมสไลด์ก็ได้เลยค่ะ หั่นเสร็จหมดแล้วได้แบบนี้นะคะนี่ค่ะได้เยอะเลยอ่ะก่อนที่เราจะไปทอดนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำน้ำฉาบเผือกกันค่ะอันนี้พักไว้แบบนี้นะคะไม่ต้องล้างแล้วให้เราตั้งหม้อนะคะใส่น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเกลือป่นหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเนยจืดห้าสิบห้ากรัมน้ำเปล่าสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใบเตยห้าใบนะคะวิหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ จุดไฟค่ะใช้ไฟกลางคนไปเรื่อยๆให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดี ตอนนี้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะแล้ววิก็ปล่อยให้น้ำเดือดพล่านแบบนี้มาประมาณหนึ่งนาทีแล้วตอนนี้หอมเนยหอมใบเตยมากๆเลยค่ะอ่ะปิดแก๊สได้เลยนี่นะคะน้ำฉาบเผือกของเรา ยกลงไปพักแล้วก็ทอดเผือกได้เลยค่ะก็ให้เราตั้งกระทะน้ำมันนะคะใส่น้ำมันพืชลงไปเยอะๆแบบนี้เลยเดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนค่ะน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่เผือกลงไปได้เลยนะคะเราจะใช้ไฟกลางค่ะในการทอดคอยคนนะคะเขาจะได้ไม่ติดกันมากคนไปได้สักพักหนึ่งผิวเผือกเริ่มพองๆก็ให้เราใส่ใบเตยลงไปจะได้หอมๆค่ะทอดไปเรื่อยๆนะคะคนบ้างพักบ้างจนกว่าจะเหลืองกรอบได้ที่ ตอนนี้เผือกของเราก็กรอบได้ที่แล้วนะคะให้เราเคาะๆดูอย่างนี้ค่ะจะได้ยินเสียงกรอบนะคะแต่ว่ามันจะยังไม่กรอบมากต้องเอาไปพักให้เย็นตัวลงก่อนแล้วมันจะกรอบค่ะอ่าเราตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะคะเอาไปพักไว้ค่ะ และเศษเผือกในน้ำมันเนี่ยช้อนออกให้หมดนะคะเพื่อที่จะได้ทอดกระทะต่อไป ทอดเสร็จหมดแล้วนะคะแล้วก็พักไว้จนเย็นตัวลงแล้วค่ะเนี่ยค่ะพอเย็นตัวลงเขาก็จะกรอบแบบนี้เลยเห็นไหมคะได้ยินเสียงกรอบกรอบทุกแผ่นเลยค่ะอ่าก็จะมาถึงขั้นตอนของการฉาบเนยเตรียมกระมังมาเลยแบ่งฉาบทีละครึ่งค่ะ ตักน้ำฉาบที่เราทำไว้นะคะใส่ลงไปสักสองทัพพี แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน นำไปทอดลงในกระทะอีกครั้งหนึ่งค่ะน้ำมันร้อนแล้วนะคะไฟกลางค่ะเหมือนเดิมใส่ลงไปได้เลยเราจะทอดแค่ฟองน้ำมันเดือดหายไปนะคะก็พอได้เลย ตอนนี้ก็จะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวรอให้เย็นตัวลงค่ะเขาก็จะกลับมากรอบแล้วก็หวานค่ะทีนี้ ตอนนี้ก็เย็นตัวลงสนิทแล้วค่ะวิเตรียมกล่องมาใส่เนี่ยค่ะ ได้ยินเสียงกรอบใช่ไหมมันก็จะมีความกรอบแล้วก็มีความแบบเคลือบๆเหนียวเหนียวนิดนึงเดี๋ยวชิมก่อนดีกว่าค่ะก่อนที่จะเก็บ อือ อร่อยค่ะหวานน้อยนะคะมีความหอมมีความมันลงตัวมากๆเลยค่ะหอมเผือกหอมเนย ผ่านฉลุยเก็บใส่กล่องได้เลยค่ะใช้มือได้เลยนะคะทำไว้ทานเองค่ะ เรียบร้อยแล้วลองไปทำกันดูได้เลยนะคะทำเก็บไว้กินเองหรือว่าจะทำขายก็ได้วันนี้วิขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ